เขาเลยเรียกว่าป่าช้า
ในกรณีที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นแล้วเรารู้หรือมีข้อมูลเกี่ยวข้องกับใครนะครับเราก็คงดำเนินการไปไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่งนะครับ
Big Story วันนี้นี่ว่าไปคล้ายๆกับ CSI เมืองอุดรก็ว่าได้นะครับสำหรับคดีที่เรียกได้ว่าโด่งดังขึ้นมาชั่วข้ามคืนหลังจากที่มีชาวบ้านเนี่ยนะครับตอนแรกไปพบกว่า 10 จุดที่เป็นจุดเผานั่งยาง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าเดินไปถามชาวบ้านในพื้นที่พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละครับว่าโอ้ยเห็นแบบนี้กันมาเป็น10 ปีแล้วแต่ว่าไม่มีใครหรอกที่จะกล้าไปพูดไปเปิดเผยเรื่องนี้ต่อตำรวจหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาจัดการนะครับเพราะแน่นอนต้องกลัวเรื่องของความปลอดภัยเป็นสำคัญ แต่มาถึงตอนนี้นะครับก็ต้องยอมรับกันจริงๆแล้วว่าคดีนั้นยังไม่มีความคืบหน้านะครับจึงแม้ตอนนี้เนี่ยคนระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านจะลงพื้นที่ไปติดตามคดีนี้ด้วยตัวเองก็ตามครับไปดูความเคลื่อนไหวกันสักหน่อยนะครับในช่วงนี้คือช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับท่านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็เนี่ยนะครับไปพร้อมทีมงานนะครับลงพื้นที่จุดเกิดเหตุซึ่งท่านก็บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งสองท่านเลยนะครับสั่งการให้เร่งหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีให้ได้แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็มีการปรับแผนการทำงานนะครับมอบหมายให้ทางพลตำรวจโทปิยะสอนตระกูลนะครับท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปเป็นหัวหน้าชุดทำงานเฉพาะกิจติดตามความคืบหน้าของคดีพร้อมมอบนโยบายนะครับว่าจะต้องเอาคนผิดมาดำเนินคดีให้ได้จึงแม้ว่าอาจจะเป็นบุคคลในเครื่องแบบก็ตามครับ
ครับคือผมก็ยืนยันเลยนะครับว่าในกรณีที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นแล้วเรารู้ หรือมีข้อมูลเกี่ยวข้องกับใครนะครับเราก็คงดำเนินการไปไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นใครถ้าเกิดว่ามีข้อมูลหรือหลักฐานเกี่ยวพันเราก็ต้องดำเนินการตรงนี้เพราะว่าต้องทำความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าตำรวจของเราเนี่ยทำงานอย่างตรงไปตรงมานะครับตรงนี้ตามวัตถุพยานหลักฐานที่ปรากฏนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังยืนยันว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติสามารถสืบคดีนี้ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องโอนย้ายไปให้หน่วยงานอื่นทำนะครับซึ่งพอจะนึกออกนะครับว่าถ้าเกิดจะต้องย้ายหน่วยงานไหนจะต้องมาทำหน้าที่ต่อนะครับแต่ว่าทางสตช.ยืนยันเลยนะครับว่าทำได้ไม่จำเป็นต้องโอนย้ายส่วนสถานการณ์ในพื้นที่หลังจากที่มีข่าวนี้กระจายออกไปเนี่ยนะครับปรากฏว่าชาวบ้าน มากันเนี่ยนะครับลูกเล็กเด็กแดงมากันเต็มเลยผลัดเปลี่ยนกันเดินทางมาดูจุดเกิดเหตุนะครับหลายคนบอกว่าทราบเรื่องอยู่แล้วล่ะรู้เรื่องอยู่แล้วแต่ว่าพอตำรวจเนี่ยมาด้วยมาเข้าตรวจสอบพื้นที่นะครับพวกเขาก็เลยอยากจะเข้ามาดูจุดเกิดเหตุให้เห็นกับตานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวของญาติของนายณรงค์สมมีนะครับคนนี้เป็นบุคคลสูญหายไปตั้งแต่ปี 2557 ครับญาติเนี่ยก็เดินเข้ามายังจุดเกิดเหตุนะครับซึ่งญาติของคุณณรงค์คนนี้นะครับให้ข้อมูลว่าคุณณรงค์เนี่ยมีหนี้นอกระบบกว่า 700,000 บาทซึ่งครั้งสุดท้ายที่เจอคุณณรงค์ก็คือว่าวันที่ออกจากบ้านเนี่ยไปขายไอติมตามปกตินะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลย ซึ่งตัวญาติเนี่ยนะครับก็บอกว่าเข้าไปแจ้งความแล้วที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีนะครับแต่ว่าคดีก็ไม่มีความคืบหน้า สำหรับการหายตัวไปของคุณณรงค์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นรายที่ 5 แล้วนะครับซึ่งญาติเนี่ยเข้ามายังจุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็เข้ามาพูดมาคุยกับตำรวจนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาอันดีนะครับที่พอตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยคนที่ญาติสูญหายไปก็เดินทางเข้ามาแล้วก็ให้เบาะแสกับเจ้าหน้าที่ได้นะตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งตำรวจทั้งหน่วยพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะครับเขาจะพยายามลงไปพื้นที่เพื่อที่จะไปแกะรอยไปค้นหาวัตถุพยานนะครับซึ่งจะมีความเชื่อมโยงถึงตัวผู้เสียชีวิตและตัวผู้ก่อเหตุก็ตามแต่กระนั้นนะครับหลายวันผ่านไปสิ่งที่พอจะควานหาได้ณเวลานี้มีเพียงแค่เถ้ากระดูกนะครับแล้วก็กระดูกบางชิ้นส่วนเท่านั้นเองค่อนข้างจะยากทีเดียวนะครับสำหรับการตามหาหลักฐานต่างๆซึ่งเมื่อวานนี้ครับ ภาพนี้มาจากเมื่อวานนะครับที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขานำเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิดนะครับเครื่องตรวจหาโลหะเนี่ยนะครับเข้าไปบริเวณจุดเผานั่งยางรถยนต์นะครับที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ จริงๆแล้วตำรวจเนี่ยครับบอกว่าเอาเครื่องมือนี้มาเนี่ยกะว่าจะไปเจอพวกปลอกหรือว่าหัวกระสุนอะไรบ้างนะครับรวมถึงสิ่งของต่างๆของผู้เสียชีวิตที่อาจจะเป็นโลหะติดตัวมาเนี่ยนะครับ อันนี้จะได้นำไปเป็นเบาะแสเทียบเคียงกับคดีครั้งเก่าได้ แต่ปรากฏว่าใช้เครื่องนี้ไป4ชั่วโมงร่วมๆ4ชั่วโมงเนี่ยนะครับการค้นหาวัตถุพยานเพิ่มเติมก็ไม่เป็นผลนะครับเพราะตำรวจเนี่ยเจอได้อย่างมากเนี่ยนะครับก็แค่จุกลมยางรถยนต์เท่านั้น แต่ที่นอกเหนือไปจากนี้ก็คือว่าปรากฏว่าไปพบจุดเผานั่งยางเนี่ยนะครับเพิ่มอีก8จุดจากเดิมพบ15จุดตอนนี้รวมกันเนี่ยนะครับ23จุดแล้วบางสื่อก็บอกว่า24จุดนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าความใหม่ความเก่าของจุดที่ไปพบนะครับ ขณะที่พยานอื่นๆนะครับอย่างเช่นพยานบุคคลเนี่ยจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีใครให้ข้อมูลกับตำรวจได้นอกจากญาติของคนหายนะครับที่เข้ามาสอบถามข่าวสำหรับตอนนี้นะครับรวมไปรวมมาเนี่ยก็8รายด้วยกันรวมกับญาติของนางบังออนทองอ่อนซึ่งเป็นผู้ปล่อยเงินกู้นอกระบบรายใหญ่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ว่า ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้ข้อมูลใดๆที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเลยนะครับซึ่งพลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานผู้บังคับการตำรวจภูธรอุดรธานีเนี่ยถึงกับยอมรับว่าคดีนี้เนี่ยคลี่คลายได้ยากจริงๆ
หนักใจเรื่องระยะเวลานี่ไงระยะเวลาวันวอเวลานอที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันนานขนาด2 ปีเนี่ยพยานที่มาให้การ เราน้อยมาก น้อยมากที่จะมาให้การ ถ้าคนยินดีให้การถ้าคน รู้ทุกข์รู้ร้อนรู้ว่านี่เป็นปัญหาสังคมเนี่ยเหตุการณ์อย่างนี้ไม่มีหรอก ใช่ปะเหตุการณ์อย่างนี้ต้องไม่เกิดขึ้นไม่ปล่อยกันอยู่อย่างนี้
เราคุยกันเป็นยังไงคะ
ค่อนข้างยากนะผมดูว่าผมคือเราไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ แต่ว่าด้วยความที่มันเก่าขนาดนี้ DNA น่าจะมาจากอะไรน่าไม่ใช่น่าจะมาจากขี้เถ้าแน่เลยใช่ป่ะมันน่าจะมาจากเซลล์อะไร ไปคาดจริงๆไม่ควรคาดเดาอ่ะให้ปล่อยไปหน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์เขาว่าเขาสามารถทำได้ไหมก็
ส่วนชาวบ้านที่อยู่รอบๆพื้นที่เขตรอยต่อของป่าอำเภอป่าโสมอำเภอสังคมติดกับเชิงเขาตำบลหนองแวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะครับคือชาวบ้านบอกว่ารู้มาโดยตลอดว่าพื้นที่นี้ถูกใช้เป็นพื้นที่เผานั่งยางมานานนับ10 ปีจนถูกเรียกกันว่าป่าช้าคนเก่งแต่ก็ไม่มีใครนะครับที่จะกล้าเข้าให้เบาะแสกับตำรวจครับลองไปฟังจากปากคำชาวบ้านครับ
ไม่อยากจะยุ่งเพราะว่าถ้ายุ่งไปแล้วเสียเวลาไปเป็น พยานสอบปากคำ มีใครอยากจะไปไหมไม่มี ต่างคนต่างทำมาหากินด้วย หาเช้ากินค่ำใช่ไหมไม่มีใครไปหรอก
นอกจากที่ชาวบ้านไม่อยากยุ่งเพราะว่าไม่อยากเสียเวลาไปแล้วก็ไม่มีเงินไป เดินเรื่องเนี่ยมีอย่างอื่นอีกไหมที่ทำให้เราไม่อยากไปยุ่ง
มันก็มีเนาะก็จะเดือดร้อนครอบครัวเราไง
พอจะเห็นปัญหาแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรตำรวจก็บอกว่าอยากจะให้มีคนที่เป็นพลเมืองดีนะครับแจ้งเบาะแสอะไรขึ้นมานะครับแต่ว่าสุดท้ายชาวบ้านเองก็บอกว่าคือมันกลัวเรื่องความลำบากเรื่องความปลอดภัยต่างๆแล้วก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งนะครับทำมาหากินกันทุกคนอันนี้แหละครับถึงได้เกิดป่าช้าคนเก่งมานานนับ10 ปีแล้วนะครับทีนี้จากหลักฐานที่ปรากฏในจุดเกิดเหตุสิ่งที่พอจะเห็นได้ในตอนนี้เนี่ยนะครับนอกจากเมื่อกี้ที่ไปตรวจสอบมาเจอแค่จุกลมยางรถยนต์เนี่ยนะครับก็มีแค่เศษกระดูกนะครับบางส่วนแล้วก็เศษเถ้ากระดูกเท่านั้นเองที่ยังพอหลงเหลืออยู่บ้างนะครับแต่ว่าปริมาณมันน้อยนิดเหลือเกินมาดูกันนะครับว่าจะตรวจสอบเอาไปตรวจหา DNA ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ สำหรับหลักฐานที่ปรากฏณตอนนี้เนี่ยนะครับพอจะไปจำแนกแยกแยะได้นะครับว่าจะไปพิสูจน์หาอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของบุคคลเนี่ยนะครับได้อย่างไรกันบ้างมีสัก 2-3 วิธีตรงนี้นะครับเบื้องต้นไปดูเรื่องของการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลกันก่อนนะครับสำหรับวิธีที่ไม่ใช่เป็นเชิงวิทยาศาสตร์นะครับมีอยู่ด้วยกัน 4-5 วิธีดังต่อไปนี้นะครับ วิธีแรกคือพิสูจน์ด้วยสายตาเขาก็บอกว่าให้ใช้ญาติหรือว่าคนที่รู้จักเนี่ยนะครับก็ไปดูนะครับทีนี้ก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะเป็นคนที่ตัวเองรู้จักมักจีหรือเปล่ามายืนยันกันไปนะครับอันต่อไปก็คือเป็นเรื่องของเอกสารประจำตัวแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่า credit card อะไรต่างๆที่มีชื่อระบุอยู่เนี่ยนะครับก็พอจะตรวจสอบได้ ส่วนเรื่องต่อไปคือสิ่งของที่ใช้ประจำตัวนะครับตัวสิ่งของใช้ประจำตัวเนี่ยอาจจะเป็นพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่ยังพอเหลือรอดอยู่นะครับแว่นตรงแว่นตาการตัดเย็บเสื้อผ้าลวดลายพิเศษ แล้วก็พวกเครื่องประดับไอ้พวกโลหะต่างๆที่ไม่ไหม้ไฟไปเนี่ยครับอาจจะพอใช้ได้นะฮะพวกแหวนสร้อยคอต่างหูนะครับพวกนี้ใช้พิสูจน์ตัวบุคคลได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือตำหนิในร่างกายครับไฝฝ้ารอยสักแผลเป็นต่างๆเนี่ยนะครับตรวจได้หมดนะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายคือเรื่องของความผิดปกติของร่างกายนะครับอันนี้รวมไปถึงเรื่องของประวัติความพิการนะครับประวัติผ่าตัดต่างๆนะครับแต่ว่าสิ่งต่างๆที่ผมพูดไปต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะต้องใช้กรณีที่ว่าสภาพศพเนี่ยพูดง่ายๆว่ายังใหม่อยู่ยังสมบูรณ์อยู่ยังเป็นตัวเป็นตนเป็นชิ้นเป็นอันคือตรงนี้พอจะตรวจสอบได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคดีนี้มันเหลือแต่เถ้าถ่านเหลือแต่กระดูก ถามว่าทำได้ไหมไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้เนี่ยตำรวจต้องใช้วิธีการต่อไปก็คือวิธีการเชิงวิทยาศาสตร์ครับขอหน้าต่อไป อันนี้คือการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนะครับด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะครับมีอยู่3กรณี ข้อแรกคือลายพิมพ์นิ้วมืออันที่2คือตรวจสอบสภาพฟันแล้วก็เปรียบเทียบสารพันธุกรรมหรือว่า DNA ครับ ไปดูข้อแรกกันก่อนไอ้เรื่องของลายพิมพ์นิ้วมือเนี่ยนะครับทั้ง10นิ้วของแต่ละคนเนี่ย คือตอนทำบัตรประจำตัวประชาชนก็ต้องมีการบอกว่าคือพิมพ์ลายนิ้วมือเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่ากรณีคนเก่าๆดั้งเดิมสมัยก่อนอาจจะไม่ได้มีการพิมพ์ลายนิ้วมือบันทึกเอาไว้เนี่ยนะครับข้อนี้เขาบอกว่า อาจจะสามารถหาลายพิมพ์นิ้วมือได้จากข้าวของเครื่องใช้ของผู้สูญหายเนี่ยนะครับซึ่งอาจจะมีลายพิมพ์นิ้วมือของเขาเนี่ยปรากฏอยู่ซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าควรจะต้องเป็นของใหม่ๆนะครับเก่าๆนานๆแล้วอาจจะเจือจางหรือว่าแทบจะไม่เห็นแล้ว ส่วนอันต่อไปคือเรื่องของการตรวจสภาพฟัน ตรวจสอบสภาพฟันของศพเนี่ยนะครับอันนี้ตรวจได้รวมทั้งเรื่องของการเอ็กซเรย์ไปถึงรากฟันนะครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอาไปเปรียบเทียบกับสภาพฟันจากรายงานของทันตแพทย์ตรงนี้สามารถใช้ยืนยันได้นะครับว่าเป็นของบุคคลไหนเป็นคนที่สูญหายไปหรือไม่นะครับเพราะว่ามีข้อสังเกตก็คือว่าเรื่องของฟันเนี่ยมันไม่เน่าเปื่อยไปได้ง่ายๆนะครับเหมือนกับกระดูกนั่นแหละถ้าเกิดว่าไม่ได้โดนไฟไปสุมไปจ่อตรงๆเนี่ยนะครับความร้อนสะสมไม่เกิน600องศาเซลเซียสตรงนี้เนี่ยนะครับจะทำให้ฟันเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลงสภาพและก็สามารถใช้เป็นหลักฐานได้นะครับ แต่ว่า ปรากฏทั้ง2วิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจลายนิ้วมือนะครับหรือว่าไปตรวจฟันก็แล้วแต่เนี่ยไม่สามารถใช้ได้กับการเผานั่งยางในกรณีนี้เพราะว่าความร้อนที่ใช้ที่เกิดจากการเผานั่งยางนั้นมันสูงเหลือเกินครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นตำรวจอุดรธานีนะครับจึงต้องใช้วิธีการสุดท้ายจริงๆแล้วนั่นก็คือการไปตรวจเรื่องของ DNA ครับเปรียบเทียบสารพันธุกรรมหรือว่าตรวจหา DNA จากเศษกระดูกที่ปรากฏนั่นเองนะครับที่พอจะทำได้ซึ่งเรื่องนี้คือแหมฟังแล้วเหมือนกับจะมีเริ่มมีทางที่จะทำได้ตรวจได้นะครับเรื่องนี้ตำรวจบอกว่าขอใช้เวลาสัก2สัปดาห์ถึงจะรู้ผลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตรวจสอบไปยังแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะครับซึ่งท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นะครับ ท่านให้ความเห็นเรื่องนี้บอกว่ากรณีเผานั่งยางแบบนี้เนี่ยพูดเลยครับว่าตรวจหา DNA ได้ยากหรือว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปฟังท่านพูดเรื่องนี้ครับ
ถ้าเรื่องพูดเรื่องตรวจ DNA เนี่ยก็ค่อนข้างบอกได้ว่าจากประสบการณ์ไม่น่าได้ค่ะ
อืม
DNA นี่มันปัจจัยที่มันทำให้เสื่อมนี่คือเวลาที่เนิ่นนานความร้อนที่แรง ส่วนใหญ่นะคะมันก็จะทำให้เสื่อมสลายไปหมดแล้วค่ะจะต้องให้ผู้รู้ไปประเมิน
อืม
เพราะถ้าเผื่อว่าตั้งใจจะหยิบชิ้นนั้นออกมาแล้วไปตรวจ DNA เลยแล้ว DNA ไม่ได้แล้วจะกลับไปทำอะไรใหม่เนี่ยบางครั้ง ไปไม่ได้ละเพราะว่าไม่ทราบว่ากระบวนการที่เขาเก็บมาเนี่ยเขาระบุอะไรชัดเจนไหม
อืม อืม
DNA เนี่ยมักจะต้องถ้าผู้รู้เนี่ยจะเอาไว้สุดท้ายค่ะเพราะมันไม่น่าได้ โดยสภาพศพที่โดนไฟไหม้เผานั่งยางเนี่ยก็น้อยอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าเผื่อว่ามันมีลักษณะการเผา ไม่พบทีละศพเนี่ย น่าจะยังพอจะมีหวังเพราะอาจจะไปนั่งดูว่าเจออะไรหลักฐานนำไปได้ไหม ในที่ผ่านมา เราไม่เคยสามารถ ยืนยันตัวบุคคลได้ 100% นะได้แต่เป็นกรอบแนวทางค่ะ
อืม
ว่าอันนี้น่าจะใช่คนนี้ไหมอันนี้น่าจะใช่คนนี้ไหมแค่นั้นเองค่ะนะคะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอเผานั่งยางมากๆที่พบพระจังหวัดตากค่ะ นะคะซึ่ง
อืม
จุดตรงนั้นเนี่ยแต่ดั้งเดิมตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่มองว่าเป็นลักษณะของคนเข้าเมืองผิดกฎหมายเขาฆ่ากันเอง เราถ้าใช่จริงมันก็หมายว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ไงคะครั้งนี้มันเป็นเรื่องของ ผู้มีอิทธิพลในเรื่องของอะไรประมาณนี้เราก็ ตอบไม่ได้ไม่น่าจะมีใครตอบได้ว่าเป็นลักษณะของใครค่ะ กรณีอุดรถือได้ว่านานและถูกทำลายมากหมายความว่าเป็นวิธีทำลายศพที่หนักสุดเลยคือเผาค่ะ
อืม
คือถ้าไม่เผาเนี่ยก็ยังพอจะไปได้บ้างฝังฝนค่ะนี่เผาค่ะ
อ๋องั้นก็คือมีโอกาสยากเลยใช่ไหมคะหรือความหวังค่อนข้างที่จะ
น้อยค่ะที่จะบอกได้ว่าใครค่ะ
ฟังแล้วเป็นยังไงครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าค่อนข้างยากทีเดียวนะครับกับการที่จะไปจัดการหาหลักฐานต่างๆโดยเฉพาะหา DNA จากเศษเถ้ากระดูกแล้วก็เศษชิ้นส่วนกระดูกที่หลงเหลืออยู่น้อยนิดเหลือเกินยังไงก็คงต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่กันต่อไปนะครับว่าจะทำความกระจ่างเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะต้องฝากไปถึงบรรดาญาติของผู้สูญหายด้วยแหละครับที่จะต้องเดินทางเข้าไปให้ข้อมูลกับทางตำรวจครับคุณปรินดาครับ
ค่ะคุณชันชัยเผานั่งยางก็หลักฐานน้อยอยู่แล้วนะคะและยังเวลาผ่านมานานอีกก็ฝากความหวังแบบนั้นละกันนะคะเราพักกันอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมาค่ะต่างประเทศค่ะผู้นำสหรัฐประกาศชัดนะคะว่าไม่รับข้อเสนอเกาหลีเหนือหลังต่อรองให้สหรัฐยุติซ้อม